คนเนี่ยก็จะไม่ชอบให้ผู้ป่วย HIV ออกมาทำงาน
อืม
จะต้องมีการตรวจเลือดก่อนเข้าทำงานตรวจเลือดก่อนเข้าเรียนเพราะมีแนวคิดฝังมาจากวัดพระบาทน้ำพุว่า คนติดเชื้อ HIV จะต้องนอนติดเตียงต้องสุขภาพอ่อนแอต้องไปรับยาบ่อยๆ
อืม ฮะ
คำถามคือมีความคิด30 กว่าปีมาเนี้ยเกิดขึ้นมาจากไหนส่วนหนึ่งก็ว่าพระบาทน้ำพุ ปฏิเสธได้ไหมล่ะถูกไหม ก็เราปฏิเสธไม่ได้หรอกไอ้ที่ทุกวันเนี้ยที่ผู้ติดเชื้อ HIV มีปัญหาตรวจเลือดก่อนเกณฑ์ทหารตรวจเลือดสมัครตำรวจตรวจเลือดสมัครหน่วยงานรัฐตรวจเลือดเข้า สมัครงานโรงแรมร้านอาหารอะไรเงี้ย เหตุผลก็คือกลัวลาบ่อยๆอะไรเงี้ย ทั้งหมดทั้งปวงชุดแนวคิดพวกนี้เรามาถึงการไม่ยอมตรวจ HIV เพราะกลัวจะเป็นเอดส์แหละ ความคิดส่วนหนึ่งนอกจากนั้นแหละคือวัดพระบาทน้ำพุนี่คือปัญหา
เนี่ยคือผู้ป่วย HIV สะท้อนนะครับว่าชีวิตกูอยู่อย่างยากลำบากเหลือเกินจริงๆกูไม่ควรจะต้องลำบากในชีวิตขนาดนี้กูทานยากูก็อยู่ตามปกติแต่ชุดความคิดที่วัดพระบาทน้ำพุได้ส่งต่อมาอย่างยาวนานหลายสิบปีมาสู่สังคมทำให้หน่วยงานภาครัฐหน่วยงานเอกชนหรือหน่วยงานใดๆก็แล้วแต่ระแวงผู้ป่วย
อืม อืม
HIV มากๆต้องจับตรวจพอเจอก็ไม่ให้ทำงานเพราะว่ากลัวจะไปติดเตียงกลัวจะทำงานไปแล้วตายคา หน้าที่คือทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นกลัวคนจะติดเชื้ออีก
เราจะไปติดเชื้อ อืม
ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นคือข้อมูลที่มาจากวัดพระบาทน้ำพุนะทุกคน
อืม
อันนี้คือผมมองนะว่าโคตรบาปเลยนะทำให้ผู้ป่วย HIV เข้าสังคมได้ยากเพราะชุดความรู้ที่มาจากวัดพระบาทน้ำพุคือ ผู้ป่วย HIV เป็นเอดส์แล้วต้องตายติดเตียงน่าสงสารมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วไปทุกครั้งเข้าไปต้องใส่แมสด้วยนะ เพราะว่าอะไรกลัว HIV ติดต้องใส่ถุงมือด้วยนะต้องกลัว HIV ติด
ซึ่งทั้งหมด
แล้วลองไปดูนะพี่เคนโด
มาจากข้อมูลจากวัด
ใช่แล้วพี่เคนโดลองไปดูนะ หน่วยงานใหญ่ๆที่จับตรวจ HIV อ่ะหรือปฏิเสธงานเพราะ HIV อ่ะ ครึ่งหนึ่งอ่ะก็คือเคยบริจาคเงินให้พวกพระบาทน้ำพุนั่นแหละ อืม
อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลใหม่นะครับที่ผมเห็นใจผู้ป่วย HIV มากถ้าหลวงพ่อหรือวัดได้รับรู้ข้อมูลนี้ ผมคิดว่าเจตนาของวัดกับเจตนาหลวงพ่อก็คงจะดีนั่นแหละก็คืออยากรักษาผู้ป่วย HIV แต่ไปผิดทิศผิดทางเพราะเขามียาให้ตั้งนานแล้วแทนที่จะไปพัฒนาเรื่องการเข้าถึงยาแต่ดันยังคงให้ข้อมูลถึงความน่าสงสารของผู้ป่วย HIV ทำให้สังคมไทยนั้นเนี่ยตรีหน้าตรีตาผู้ป่วย HIV ว่าเป็นคนที่น่ารังเกียจอันนี้ข้อมูลบางส่วนเนี่ยมาจากวัดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทุกครั้งที่จะไปดู เขาเรียกว่าโซนของผู้ป่วยอ่ะต้องใส่แมสบางคนแล้วก็ใส่ถุงมือ ซึ่งเอาจริงๆนะถ้าผมเป็นหลวงพ่อนะ ถ้ารู้ว่ามันมียาต้านเข้ามานะผมมาจะตัดส่วนนั้นออกแล้วก็ให้ผู้ป่วยทุกคนไปรักษาแล้วจะได้จบ ถ้าหลวงพ่อทำตั้งแต่วันนั้นอ่ะมันจะเคลียร์
อืม
ปัญหาคือหลวงพ่อยังยื้อฉุดกระชากแล้วทำมาจนถึงทุกวันเนี้ย ในวันที่เพปก็มีแล้วเพปคือยาป้องกันการติดเชื้อก็มีแล้วเพปแบบฉีดก็กำลังจะมาเมืองไทย ยาต้านเนี่ยก็กินแค่วันละเม็ด ยาต้านแบบฉีดก็กำลังวิจัยอยู่ในวันที่เทคโนโลยีทุกอย่างมันก้าวหน้าไปหมดเลยหลวงพ่อยังทำแบบนี้อยู่
อืม คือเราพูดกันตามความจริงนะครับคุณผู้ชมครับและหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อรู้ ความรู้สึกของผู้ป่วย HIV ที่คุยกับผมแบบสดๆในวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่กระทบคนเดียวนะครับมันกระทบต่อผู้ป่วย HIV ที่มีจำนวนมากแล้วเขาต้องการเข้าสู่สังคมอย่างภาคภูมิใจอยากยืนในสังคมอยากทำงานได้แต่สุดท้ายข้อมูลส่วนหนึ่งที่คนไทยเชื่อมาจากวัดพระบาทน้ำพุว่าผู้ป่วย HIV ต้องเป็นโรคเอดส์และตายและก็คือน่ารังเกียจเดียดฉันจับแล้วจะติดกันง่ายๆคือมันทำให้ผู้ป่วยเขาเดือดร้อนพอสมควร